ตัวรอกเป็นสีเฉดใหม่ล่าสุดมาพร้อม knob แต่งทั้งชุดเขามีแถม spool มาอีกหนึ่งตัว เพื่อให้เล่นปลาได้หลากหลายผ้าเบรเป็นผ้าเบรคาร์บอน 3 ชั้นเลยนะเฟืองเป็นเฟืองทองเหลืองคู่เลย เท่านั้นไม่พอมีระบบติ๊กเสียงปลาลากได้ยินไหมฮะ ผมบอกก่อนว่าสินค้าได้มาน้อยมากมีจำนวนจำกัด สวัสดีครับผมเฮียคองนะครับวันนี้ด่วนๆเลยนะครับรอก G-Max Captain New Color สีใหม่ล่าสุดแค่มองป๊าบเดียวสวยอลังการแล้วนะครับเข้ามาไม่เยอะนะครับผมบอกซ้ายกับขวาอย่างละไม่กี่สิบตัวนะผมถือว่าน้อยมากหลังจากที่ผมสั่งไปเป็นร้อยๆตัวใครสนใจรีบสั่งจองด่วนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยครับนี่กล่องเหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนแค่สีสันภายนอกทั้งหมดเป็นสีใหม่ล่าสุดเปิดมาจะเห็นอย่างนี้ครับสีออกเป็นเมทัลลิกแล้วสีนี่ออกเป็นสีรุ้งทั้งตัว spool เป็น spool ตรงสีม่วงตัดทองฝาปรับคอ spool ตรงปรับแกนก็เป็นสีม่วงตัดทอง knob แต่งเมื่อก่อนเป็นสีดำตอนนี้ออกเป็นสีม่วงตัดทองทำให้รอกดูสวยดูวาวแล้วสีเมทัลลิกที่ใส่อยู่ในตัวรอกเป็นสีใหม่มันสะท้อนขึ้นมาเลยฮะพอตัดกันกับสีม่วงแล้วมันดูสวยงามมากออปชั่นภายในจะเหมือนเดิมทุกอย่างแต่สิ่งที่เหนือขึ้นมาอีกเขามีแถม spool มาในตัวรอกอีกหนึ่งตัวมีใบไดแกรมอยู่ในนี้แล้วก็มีแถมถุงนะฮะปั๊มคำว่า G-Max โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวรอกเลยนะครับตัวรอกสีเป็นสีเฉดใหม่ล่าสุดมาพร้อม knob แต่งทั้งชุดแขน Kevlar เหมือนเดิมรอกก็อัตราทดเหมือนเดิม 7.3 ต่อ 1 แล้วตัว Star Drag เป็นตัวลาย Kevlar กาไฟเหมือนเดิมเฟืองเป็นเฟืองทองเหลืองนะฮะคู่เลยตัดระบบทุกอย่างเรียกว่าระบบ X-Clip ตัวนี้จะตัดแกนเป็นแกนสั้นนะฮะมีลูกปืนนะประคอง timing gear หัวท้ายจึงเรียกว่าระบบ X-Clip ประกอบด้วยลูกปืน 11+1 ฟังไม่ผิดนะ 11+1 เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเปิดฝาเหมือนเดิมฮะมีสวิตช์เปิดปิดแล้วก็ใช้งัดเลยเปิดมาปุ๊บแล้วก็งัดฝาขึ้นได้เลย จะมาเห็นเม็ดแม่เหล็ก 10 เม็ดนะฮะ spool ที่เขาให้มาเป็น spool ตรงจะเป็น spool กลางแต่ที่เขาแถมมาเหมือนกันเลยนะฮะเขาเรียกว่า spool กลางเหมือนกันแต่เขาจะเรียกอีกตัวหนึ่งว่าเป็น spool เบาเขาก็เจาะรูพุนหมดเห็นไหมฮะเป็นสีดำตัวนี้ไม่ได้เจาะรู spool ก็จะมีน้ำหนักมากกว่ากันนิดหน่อยก็ใช้ตกปลาได้หลากหลาย spool ถ้าไปซื้อณปัจจุบันก็ต้องมี 400-500 บาทแล้วแต่นี่เขา G-Max เขาแถมมาให้เลยเพื่อใส่สาย PE ได้หลากหลายปอนด์ได้คนละขนาดเพื่อให้เล่นปลาได้หลากหลาย spool ที่เขาให้มาและ spool ที่แถมเขาจะชุบแข็งเพื่อให้แกนเนี่ยได้แข็งขึ้นเล่นปลาได้เกมหนักขึ้นได้ปลาใหญ่ขึ้นอันนี้เป็นจุดสำคัญของรอกตัวนี้ผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกคาร์บอน3ชั้นเลยนะแรงอัดปลาเนี่ยได้มหาศาลไม่ต้องห่วงเลยเท่านั้นไม่พอมีระบบติ๊กเสียงปลาลากได้ยินไหมฮะ นี่ครับมีระบบติ๊กเสียงปลาลากแต่ในราคาเท่าเดิมคือ 1,990 บาท นักตกปลาท่านใดสนใจ รีบสั่งนะฮะผมบอกก่อนว่าสินค้าได้มาน้อยมาก มีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลย จะรออีกครั้งหนึ่งที่จะสั่งผลิตใหม่ อาจจะประมาณ 3-4 เดือนข้างหน้า ถึงจะได้ของมาใหม่ ถ้าสนใจสามารถสั่งซื้อทุกช่องทางของ Youlovefishing ได้เลยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ